G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View Advice มากกว่าที่คุณคิด ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และนัก Overclocker เลือกใช้
สวัสดีครับ พบกับอิงที่ overclockzone.com นะครับ วันนี้อิงก็มากับบอร์ดจาก Generation Intel Generation ที่ 6 นะครับ หรือว่าที่ใช้กับ Intel Skylake นะครับ ชิปเซ็ต Z170 นะครับ คราวที่แล้วเราเห็นกันไปแล้วนะครับ กับกล่องหน้าตาแบบนี้เลยนะฮะ บอร์ดจากทาง MSI Z170A Gaming M7 นะครับ วันนี้จะเป็นตัวรุ่นน้องของมันนะครับ คือ Z170A Gaming M5 จะเป็นยังไง เดี๋ยวพาไปดูครับ มาดูหน้ากล่องกันก่อนนะครับ หน้ากล่องของ Pattern Z170A จากทาง MSI นะครับ จะแตกต่างกับของ Generation ที่แล้วหรือพวก Z97 ตรงที่พวกนั้นจะเป็นโลโก้มังกรแล้วก็มีธีมสีแดงนะครับ แต่ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น รูปของตัวเมนบอร์ดเลยนะฮะ โลโก้มังกรก็จะไปอยู่บน Heatsink นี้แทนนะครับ ก็ยังเห็นชัดอยู่ดีนะฮะสำหรับตัวนี้โลโก้ก็บริเวณนี้นะครับ pattern เดียวกับ Z170A Gaming M7 ทุกอย่างนะครับ ทางด้านหลัง บอกฟังก์ชันของบอร์ดตัวนี้นะฮะ ซึ่งฟังก์ชันส่วนใหญ่แล้วก็เน้นในการ Gaming นะครับ เช่นเดียวกับ MSI ตัวอื่นนะครับ ที่เป็น Gaming Series แบรนด์นี้ก็รู้กันอยู่แล้วนะครับ เขาเน้นอุปกรณ์ Gaming ไม่ว่าจะเป็นพวกโน้ตบุ๊กหรือว่าการ์ดจอเมนบอร์ดอะไรก็ Gaming ทุกอย่างนะครับ ฟังก์ชันที่ให้มาคร่าวๆ เดี๋ยวผมจะอธิบายที่ตัวบอร์ดดีกว่านะฮะ เปิดกล่องเลย แกะกล่องมาแล้วนะครับ มาดูในส่วนของ bundle บ้าง เริ่มต้นที่อันนี้คือ Quick Installation Guide อันนี้คือสติกเกอร์นะครับ เอาไว้พันสาย SATA นะครับ บอกว่าอันนี้ไป SSD ลูกที่ 1 อันนี้ไป DVD ROM อันนี้ไป Hard Disk ลูกที่2 ได C ได D ได E อะไรก็แล้วแต่จะเขียนนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นลูกเล่นที่ให้ความสะดวกพอสมควรนะครับ ขอบคุณครับที่ซื้อบอร์ด MSI นะครับ ซื้อมาแล้วก็ไปลงทะเบียนด้วยนะครับ เพื่อเอาประกัน อันนี้จะเป็นคู่มือคร่าวๆนะครับ User Guide บอกว่าอะไรอยู่ตรงไหน มีอะไรบ้างนะครับ ในนี้แรมต้องใช้อะไร CPU เป็นอะไรนะครับ บอกหมดนะฮะ แต่หลายๆคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้ว อันนี้จะเป็น สาย SATA นะครับ ให้มา ชุดละ 2 เส้นนะครับ มีทั้งหมด 2 ชุดรวมเป็น 4 เส้น ต่อมาอันนี้เป็น Bridge นะครับ Bridge SLI มีโลโก้ MSI มาให้ด้วยนะฮะ อันนี้จะเป็น IO Shield นะครับ หรือว่าแผ่นปิด Back IO Panel นะฮะ มีโลโก้ Gaming Series ธีมสีดำแดงตามสไตล์ของบอร์ดเลยนะครับ มี bundle เพิ่มเติมทางด้านล่างนะครับ เดี๋ยวหยิบออกมาก่อน หยิบตัวบอร์ดออกมาจะเห็นว่าทางด้านล่างมี DVD Bundle นะครับ โปรแกรม Gaming App อะไรต่างๆ อยู่ในนี้นะครับ ที่Intel Motherboard Driver พวก Driver Chipset อยู่ในนี้หมดนะครับ อันนี้จะเป็น badge นะครับ หรือว่าเป็นตรานะครับ เป็นวัสดุพลาสติกแข็งนะครับ ของ MSI Gaming Series ทางด้านหลังเป็นสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์ 3M ด้วยนะฮะ อันนี้เป็นแท็กลูกเล่นเล็กๆ น้อยๆนะครับ กูไม่อยู่นะฮะหนึ่งอัน อันที่ 2กำลังเล่นเกมอยู่ อย่ายุ่งนะฮะ เพราะฉะนั้นก็เอาไว้ห้อยหน้าห้องสวยๆนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูตัวบอร์ดกันเลยดีกว่า มาดูหน้าตาบอร์ดโดยรวมกันก่อนนะครับ บอร์ดของทาง MSI ก็ธีมเดิมของทาง MSI เลยนะครับ คือแดงดำนั่นเอง PCB จะเป็นแผ่นสีดำนะครับ โดยที่มีแผ่นปริ้นตรงนี้นะครับ ที่เราเขาเรียกว่ายังไงลาย connect ของแผ่นปริ้นนะครับ ก็จะมีไฮไลท์สีแดงมาเพื่อเพิ่มความสวยงามนะครับ ก็เป็นฟังก์ชันที่แรมเข้าตัว CPU นะครับ ตรงนี้อย่างที่เห็นตามแผ่นปริ้นตรงนี้ ส่วนพวก Heatsink นะครับ ก็ในส่วนของ South Bridge นะครับ Chipset แล้วก็ MOSFET ก็จะเป็นวัสดุอลูมิเนียมนะครับ มีสีแดงไฮไลท์มาด้วยนะฮะ อย่างตรงนี้ก็คือไม่ใช่สติกเกอร์นะครับ แต่ว่าเป็นสีสกรีนมาเลยนะครับ วัสดุอลูมิเนียมค่อนข้างแข็งแรงและสวยงามนะครับ มาเจาะกันที่บริเวณ Socket CPU นะครับ Socket CPU ก็ LGA 1151 นะครับ รองรับ CPU Generation ที่ 6 ของทาง Intel นะครับ บริเวณนี้หรือพวก Skylake ต่างๆ นะฮะ ภาคจ่ายไฟล้อมรอบ ภาคจ่ายไฟเป็น choke แบบ TI นะครับ ตรงนี้มีทั้งหมด 12 เฟส ซึ่งก็น่าจะเพียงพอกับ CPU ตัวมหาโหด รองรับการ overclock ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ รับไฟจากบริเวณนี้ก็คือpower input จาก power supply ช่อง mainboard ของ power supply นะครับ จะมีเขียนอยู่นะครับ ตรงนี้ 8 pin ในส่วนของ slot RAM นะครับ ก็จะเป็น DDR4 นะครับ รองรับบัสที่ 2133 แต่ว่ามีเทคโนโลยี DDR4 Boost นะครับ ซึ่งสามารถดันไปที่ 3,600 เมกะเฮิรตซ์ในโหมด OC นะครับ แล้วก็เช่นเดียวกันกับตัว CPU นะครับ เมื่อเราทำงานร่วมกันโหมด Game Boost นะครับ CPU เราสามารถเอาไปวิ่งที่ 5.0 GHz ได้นะครับ ในโหมด Game Boost เวลาเราเล่นเกมนั่นเองทำงานควบคู่กันนะครับ DDR4 Boost กับ Game Boost ของ CPU ในส่วนของ expansion slot นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ PCI ตรงนี้ก็ทาง MSI ก็เล็งเห็นมานะครับว่าหลายๆ คนที่เปลี่ยนการ์ดจอบ่อยๆนะครับ เอาเข้าออกเอาเข้าออกบางทีไม่ระวัง PCI Express slot ที่เป็นพลาสติกอาจจะแตกได้นะครับ ในที่นี้ MSI ก็เลยให้มาเป็นวัสดุโลหะนะครับ แต่ว่าโลหะเป็นอะไรผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าแน่นอนเพิ่มความแข็งแรงแน่ๆ ทั้งหมดนี้เป็น PCI Express 3.0 นะครับ โดยที่รองรับทั้ง Crossfire และ SLI นะครับ Crossfire สามารถทำได้ 3 การ์ด ในส่วนของ SLI สามารถทำได้ 2 การ์ดนะครับ ทั้งหมดเป็น X16 แต่ว่าต้องลองศึกษากัน ถ้าเราต่อหลายการ์ดนะครับ อย่างเช่น ต่อตัวหนึ่งจะเป็น X16 ต่อ 2 ตัวเป็น X8 X8 นะครับ และถ้าต่อ 3 ตัวเป็น X8 X8 X4 นะครับ อันนี้ต้องลองศึกษากันอีกที ในส่วนของ X1 นะครับ ก็อย่างที่เห็นมีมา 4 สล็อตด้วยกัน ในส่วนของ storage นะครับ มาเริ่มกันที่บริเวณทางบนบอร์ดก่อนนะครับ ทางบนบอร์ดนี้จะมี M2 2 ช่องนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ เลือกได้ขนาดตามนี้นะฮะ แล้วก็มี SATA ด้วย โดยที่ SATA เนี้ยมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 พอร์ตนะครับ ทางด้านหลังตรงนี้นะฮะ ก็อย่างที่เห็นนะครับ มี 2 ช่องแบ่ง 4 พอร์ตนี้ 2 ชุดไปเป็น SATA Express นะครับ แล้วก็มี SATA ธรรมดาอีก 2 ช่องตรงนี้ที่ยังเหลืออยู่ แต่ถ้าเราจะใช้ SATA ธรรมดาเฉยแล้วก็เสียบไปเถอะครับ ช่องไหนก็ได้ ระบบ Audio Boost ก็สำคัญนะครับสำหรับบอร์ด Gaming อย่างตัวนี้นะครับ Audio Boost ก็เพิ่ม Clarity หรือว่าเพิ่มความคมชัด เพิ่มยังไงดี คือเวลาเราเล่นเกมนะครับ เราก็ต้องการความชัดเจนของเสียงถูกไหมครับ อย่างเช่นเวลาเราเดินเดินอยู่มีคนเอามีดมาจ้วงข้างหลังเรา เราก็ต้องฟังรู้เรื่องนะครับ อันนี้ Audio Boost Technology ก็ช่วยในเรื่องของความคมชัด แล้วก็ความ surround มิติที่ถูกต้องของเสียงนั่นเองนะครับ ในส่วนของ I/O Panel ทางด้านหลังนะครับ เริ่มกันที่บริเวณนี้คือ PS2 นะฮะ ซึ่งใช้กับเมาส์คีย์บอร์ด และตรงนี้ USB 2.0 ผมก็เชื่อว่าหลายๆ คนน่าจะต่อเมาส์กับคีย์บอร์ดตรงนี้นะครับ ถัดมามี DVI-D ดูจาก pin ทั้งหลายแล้ว ตรงนี้นะครับจะมี USB 3.1 Gen 2 นะครับ โดยแยกเป็น Type A และ Type C นะฮะ ส่วนที่เหลือนี้ 4 พอร์ตนี้จะเป็น 3.1 Gen 1 นะครับ ไม่มี 3.0 มาให้แล้วนะครับ กับตัวนี้บริเวณทางด้าน I/O Panel ในส่วนตรงนี้จะเป็น HDMI และอันนี้พอร์ต LAN นะครับ คุมโดยชิปเซ็ต Killer E 2400 Gigabit LAN Controller นะครับ สามารถใช้เทคโนโลยี Gaming LAN จากทาง MSI ได้เช่นเดียวกัน ในส่วนของ Audio นะครับ ก็ผ่านจากชิปAudio Boost เมื่อกี้นะครับ อย่างที่ได้โชว์ไปก็คืออันนี้ทั้งหมด 3.5 มิลจะชุบทองมาด้วยนะครับ แล้วก็มี SPDIF Output หรือว่า Optical เช่นเดียวกันครับ ในส่วนของบอร์ดตัวนี้นะครับ เวลาเราเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วนะฮะ ก็จะเห็นว่ามีไฟสถานะ LED นะครับ ค่อนข้างสวยงามตามสาย ground ของบริเวณ Audio Boost ตัวนี้นะครับ เช่นเดียวกับใต้ Heat Sink ตัวนี้นะครับ sink ของ South Bridge ก็จะมีเช่นกันอีกฝั่งหนึ่งก็มีนะครับ แต่เราอาจจะมองไม่เห็น นอกจากเมื่อกี้แล้วทางด้านหลังบอร์ดนะครับ ก็จะเห็นว่ามีไฟ LED สะท้อนกับเคสด้วยนะครับ เพิ่มความสวยงาม แล้วก็ยังมีนี่ด้วยนะครับ บริเวณพอร์ตแลนตรงนี้ก็จะมีไฟสีแดงเช่นเดียวกัน มาดูหน้า BIOS ของ Gaming M5 ของจากทาง MSI บ้างนะครับ ก็จะเป็น MSI Click BIOS เช่นเดียวกับตัว Gaming M7 เลยนะครับ โดยที่แตกต่างกันฟังก์ชันตรงนี้นะครับ อันนั้นจะมีบิตนะครับให้เลือกว่าเราจะเอา frequency เท่าไหร่ แต่ตัวนี้จะเป็น Game Boost นะครับ คือ Overclock แบบง่ายหน่อยนะฮะ ตรงนี้จะบอกว่าถ้าเราปิด Game Boost ก็จะเป็นค่าโรงงานนะครับ แต่ว่าถ้าเราเปิดโหมด Game Boost นะครับ ถ้าเราใช้ CPU i7 6700K จะไปยืนพื้นที่ 4.4 GHz นะครับ แต่ว่าตัวที่เราใช้คือ i5 6600K นะครับ จาก Frequency เดิมที่ 3.5 GHz จะไปยืนพื้นที่ 4.1 GHz แทนนะครับ ก็อันนี้ถือว่าเป็นการ overclock แบบง่ายๆนะครับ Profile XMP ก็ถ้าเรา เปิด Game Boost ก็ถือว่าเปิดในตัวไปแล้วนะครับ อันนี้คือในโหมด Easy Mode นะครับของทาง Click BIOS ตัวนี้ ก็บอกว่าตัวนี้ Memory เรารันที่ 2666 อยู่นะครับ อยู่ที่สล็อตไหนบ้าง อย่างที่เห็นตรงนี้ มีขนาดเท่าไหร่ XMP Profile คืออะไรนะครับ อันนี้ Storage เราไม่ได้เสียบนะครับ บอกว่าเป็นAHCI Mode อยู่นะครับ Fan Info สามารถดูเป็นกราฟได้นะครับ ตรงนี้อย่างที่เห็น สามารถปรับได้เช่นกันนะครับว่าถ้าเราอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณเนี้ยบริเวณ CPU นะครับ ถ้าอุณหภูมิเท่าไหร่เราจะให้รอบเท่าไหร่นะครับ สามารถ Customize เองผ่านกราฟตรงนี้ได้นะครับ ถือว่าใช้งานง่ายนะฮะ เลือกได้นะครับ ถ้าเราต่อครบ แต่พอดีผมต่อแค่ CPU ตัวเดียว ไฟพวก voltage ต่างๆ ก็บอกบริเวณนี้ทั้งหมดนะฮะ อันนี้คือ Easy Mode นะครับ สามารถ M Flash Flash ต่างๆ Flash พวก BIOS ได้ผ่านตรงนี้หมดนะฮะ ถือว่า ใช้งานค่อนข้างง่าย Hardware Monitor ก็เมื่อกี้นะครับ เมนูเดียวกัน ต่อมาเรามาดู Advanced นะครับ Advanced Mode Advanced Mode ตรงนี้ เราก็สามารถตั้งได้นะครับ อย่างเช่นพวกตั้งบูตตั้งอะไรต่างๆ ที่มันเหมือนหน้าตาพวก BIOS แบบที่ใช้คีย์บอร์ดคุมนะครับ แต่ว่าเราก็ยังต้องใช้เมาส์อยู่ดีนะฮะ อย่างที่เห็นตรงนี้เลย เราสามารถเลือกฟังก์ชันได้เหมือนกับพวกคีย์บอร์ดที่BIOS ที่เป็นคีย์บอร์ดใช้ทุกอย่างนะครับ โหมด OC นะฮะ ลองมาดูกัน ว่าสามารถปรับแต่งอะไรได้บ้างนะฮะ ก็ได้ค่อนข้างละเอียดนะครับ ปรับ B clock ปรับ ตัวคูณก็น่าจะได้หมดทุกอย่างนะครับ Advanced DRAM Configuration ปรับในนี้ ปรับไฟนะครับ ก็มีทั้ง Adaptive Override Offset Mode นะครับ ก็แล้วแต่คนจะใช้อันนี้แล้วแต่ชอบเลยนะฮะ ฟังก์ชันการ OC บอร์ดตัวนี้ก็ให้มาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ Save OC Profile Hardware Monitor ก็เช่นเดียวกับเมื่อกี้นะครับ Board Explorer อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่สวยงามนะครับ บอกว่าเนี่ยในช่อง LGA1151 เนี่ยเราใช้ CPU i5 6600 อยู่นะครับ ในส่วนของ Back Panel เราเสียบอะไรอยู่บ้างนะฮะ ช่องนี้ อันนี้มีคีย์บอร์ดอยู่นะครับ PS2 ไม่มีอะไรเสียบ ช่องแลนเสียบอะไรอยู่ USB เสียบตรงไหนอยู่บอกหมดนะครับ การ์ดจอเราก็ไม่ได้เสียบอยู่นะครับ อันนี้ Audio Boost Technology คือ Label ต่างๆ บอกหมดนะครับ ว่าเราเสียบอะไรไปแล้วบ้างนะฮะ อย่างที่เห็นตรงนี้เลย ค่อนข้างสวยงามและใช้งานง่ายนะครับ กับ MSI Click BIOS 5 ตัวนี้ ก็เห็นไปแล้วนะครับกับการแกะกล่องและดูฟังก์ชันบอร์ดคร่าวๆ ทั้งตัว BIOS และตัว Mainboard เองนะครับของ MSI Z170A Gaming M5 นะครับก็ถือว่าเป็นรุ่นน้องของ M7 แต่ว่าฟังก์ชันการทำงานก็ยังถือว่าครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยี Game Boost แล้วก็ Profile OC ฟังก์ชัน OC ต่างๆ ที่ค่อนข้างครบครันอยู่นะครับไม่ว่าจะเอาไป Overclock หรือว่าเอาไปเล่นเกมก็ดีนะครับตัวบอร์ดเองก็ฟังก์ชันค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็น USB 3.1 ทั้ง Gen 1 และ Gen 2 นะฮะไฟสถานะ LED สีแดงก็เข้ากับสีของบอร์ดดีนะครับอันนี้ถ้าเป็นคนที่ตกแต่งเคสเน้นธีมสีแดงก็น่าจะชอบนะครับอย่างนั้นขอบคุณทางบริษัท MSI ด้วยที่ได้ส่งบอร์ด M5 ตัวนี้มาให้ทดสอบยังไงวันนี้อิงและทีมงาน Overclockzone ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนพบกันใหม่ในสดหน้าสวัสดีครับ